สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ การอ่านจับใจความสำคัญ เมื่อนักเรียนอ่านเรื่องใดๆ ควรจับใจความสำคัญของเรื่องให้ได้ว่า เรื่องนั้นกล่าวเกี่ยวกับเรื่องใดๆ ข้อความใดเป็นใจความสำคัญ ข้อความใดเป็นพลความ หรือใจความรอง ใจความสำคัญจะตัดออกไม่ได้นะคะ เพราะจะไม่ได้เนื้อความ ส่วน พลความก็คือข้อความรองๆกันลงมา สามารถตัดออกได้ไม่เสียเนื้อความ การสรุปความ การสรุปความเป็นการสรุปใจความสำคัญทั้งหมดของเรื่องด้วยภาษาของตนเอง การอธิบายรายละเอียดจากเรื่องที่อ่าน เป็นการขยายความของเรื่องนั้นๆ เพื่อให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น การอภิปรายแสดงความคิดเห็นและข้อโต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน ควรแสดงความคิดเห็นและโต้แย้งอย่างมีเหตุผล มีการยกตัวอย่างประกอบให้เห็นจริง เป็นการแสดงความคิดเห็นในทางสร้างสรรค์ ตัวอย่างนะคะ จากโคลงสี่สุภาพ ทรัพย์มีสี่ส่วนไซร้ปูนปัน ภาคหนึ่งพึงเกียรติกันเก็บไว้ สองส่วนหนึ่งเบ็ดเสร็จสรรพ การกิจใช้นา ยังอีกส่วนควรให้จ่ายเลี้ยงตัวตน นักเรียนดูใจความสำคัญการสรุปความรายละเอียดการอภิปราย ใจความสำคัญก็คือทรัพย์มีสี่ส่วนไซร้ปูนปัน สรุปความให้รู้จักใช้จ่ายทรัพย์และเก็บออม รายละเอียด เงินที่ได้มาให้แบ่งปันเป็นสี่ส่วน ส่วนหนึ่งเก็บออม อีกสองส่วนเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆที่จำเป็น และส่วนสุดท้ายสำหรับเลี้ยงตนเอง การอภิปราย การแบ่งเงินที่ได้ออกเป็นส่วนๆทำให้รู้จักประมาณตนเอง ไม่ใช้จ่ายเงินเกินตัว และสามารถมีเงินเก็บออมสำหรับอนาคตซึ่งเป็นการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนจับใจความสำคัญการสรุปความและการอธิบายรายละเอียดจากเรื่องครูไหวใจร้ายและผู้บอกเวลา แม่จากเมื่อฉันเป็นเณรได้2 พรรษา ฉันคิดว่าความตายกรุณาแม่ช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ทรมานให้แม่ แต่ฉันก็ต้องร้องไห้อย่างมากมาย พยายามระงับ ดับปลงอย่างไรก็ไม่ไหว พลอยให้ญาติหญิงคนหนึ่งสะอื้นให้ และเผลอตัวเข้ามาโอบประคองฉันร้องไห้ด้วยคิดว่าต่อแต่นี้ฉันต้องอยู่เพียงลำพัง หรือไม่ถูกทอดทิ้งให้อยู่กับคนแปลกหน้าไปชั่วชีวิต นักเรียนหลังจากอ่านจบแล้วนักเรียนก็ ดูว่าตรงไหนไปใจความสำคัญของเรื่องคืออะไร สรุปความได้ว่าอย่างไร รายละเอียดของเรื่องเป็นอย่างไร นักเรียนก็เขียนตอบมานะคะ